น้ำใจจากชาวจันทร์ทุกภาคส่วนครับผนึกกำลังร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายครับ บรรยากาศที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีครับมีการร่วมกันหลากหลายหน่วยงานตั้งแต่ชมรมชาวเหนือจังหวัดจันทบุรีสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์สโมสรโรตารี่จันทนิมิตรทหารตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาครับร่วมกับจังหวัดจันทบุรีสื่อมวลชนอีกหลากหลายแขนงเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายที่ขณะนี้กำลังประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงโดยมีพี่น้องประชาชนชาวจันทบุรีครับ ทยอยนำข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จำเป็นมาบริจาคที่นี่ศูนย์รับบริจาคหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีไม่ขาดสายครับโดยทางศูนย์รับบริจาคแห่งนี้ก็เปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นเช่นสบู่ยาสีฟันผ้าอนามัยกระดาษชำระบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารทุกประเภทขนมขบเคี้ยวของเด็กๆอาหารสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวนะครับระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนนี้ทุกๆวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่ลานหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีในส่วนของการบริจาคเงินก็สามารถทำได้นะครับโอนเงินมาทางด้านของบัญชีท่านประธานชมรมชาวเหนือจังหวัดจันทบุรีนะครับบัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สี่ สี่ สาม สาม สี่ สาม ครับชื่อบัญชีก็คือนายสวัสดิ์ไหลวันนะท่านเป็นประธานชมรมชาวเหนือจันทบุรีนะครับ